วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับผมแน็กแจ็คสตอเอ้ยสตาร์นะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะกับเทคนิคการแก้เกมแบบสุดสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับผม ก็ชิ้นแรกล็อกชิลครับ ก็ล็อกชิลก็ easy easy bro อยู่แล้วนะครับ โอ้ my god มีไฮยาเตะกับคิวเลนออกครับ เกมนี้ อ้าว เอาละ เห็นช่องโหว่ไหม ทุกคนเห็นช่องโหว่ไหมครับ ช่องโหว่ตอนนี้คืออะไร ไม่มีไม่มีคนเล่นฟอเรนติโนนะครับ ไม่มีคนเล่นฟอเรนติโนงานนี้ผมก็ต้องยัดแล้วปะจัดไปครับทุกคน ไม่มีคนเล่นฟอเรนเข้าทางผมแบบสุดๆนะตอน อุ้ยยอมแพ้กันหมดเลย เอายังไงอะคนยอมแพ้กันเยอะอย่างนี้ เข้าทางผมแบบเต็มระบบเลยนะ บอกก่อน เข้าทางเราดิ ตอนเนี้ย คนยอมแพ้กันหมดอย่างนี้ แม่งเข้าทางเราแบบจัดจาน อืม โอเคครับ มีเล่นสู้แค่สองบ้านนะ ซึ่งผมคิดว่าผมชนะต่อเนื่องได้ยาวๆอยู่แล้วล่ะ เกมเนี้ย อืม ก็ปล่อยจอยนะครับ ปล่อยจอยเลย ถ้าเจอบ้าน เจอบ้านนี้ผมไหวเปล่า ผมว่าผมเกือบเกือบจะไม่ไหวนะ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวถ้า ถ้า ถ้าเจอกันเร็วอาจจะไม่ไหว แต่ถ้าเจอกันช้าหน่อยอ่ะ เออ พอได้อยู่นะครับ ตอนนี้ แต่ใจจริงผมตอนนี้ก็ไม่อยากเจอเขานะ เจอเขาแม่งเหมือนชีวิตผมแม่งแบบจุดตกต่ำอ่ะ โอเค ชนะต่อเนื่องสองครั้ง เฮ้ย เลือดร้อยได้นะเนี่ยเกมเนี้ย ตบปากก่อนได้ปะ พูดทีไรแตกตลอดเลยเลือดร้อย อืมหือ เขามีกระทาใบเรามีล็อกคิวแค่นี้เราก็ได้เปรียบแล้วปะวะ ลงมวยสองตัว ผมภาวนาเลยนะ ผมภาวนาเลยนะ อย่าให้ผมเจอบ้านสองก็พอเว้ย จริงๆ เจอบ้านไหนก็ได้อะ แต่ แต่ขอไม่เจอบ้านสองอะ บ้านไหนก็ได้ครับ แต่ขอไม่เจอบ้านสอง เพราะว่ามันสู้ไม่ได้ อันนี้คือผมจะต้องกดแบบนี้นะครับ จะได้แบบว่าไม่เจอบ้านสองนะ โอเค สวยงามครับ ใช้ได้ครับ เอ่อ ได้รอเรียล โอเค โอเค หลายๆอย่างทุกคน ตานี้ ประมาณนี้ไปก่อน มีเลี้ยว มีอะไรแล้ว damage เราถึงแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราต้องหา combo อะไรมาเสริมหน่อย เพราะว่าถ้าเราจะเก็บเลือดร้อยจริงๆอ่ะ มัน มันจะต้องแบบว่าไอ้นี่ ไอ้นี่กว่านี้นิดนึงครับ มันจะยากกว่านี้หน่อย ก็ระดับหนึ่งอะเนาะ ตอนเนี้ย ความยากอะ ต่อเนื่องสามครั้ง ชิ้นนี้ผมคิดว่าถ้าเป็นไกอาตัดเลือดอะไรอย่างเงี้ย โอเคเลย แต่ถ้าไม่ได้ก็ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้มัน easy easy อยู่แล้ว ยิ่งคนยอมแพ้เยอะอย่างเงี้ยผมโคตรชอบเลย โอ้ ไอเทมไม่ค่อย ตรงนี้ดูแล้วมันไม่ค่อยจะดีว่ะทุกคน ไม่ค่อยจะดีจริงๆ เอ่อ ขึ้นเวล โตทีหนึ่ง อลิส ประมาณนี้ ไหวปะวะ ไหวไหมเนาะตานี้เรามีอลิสแต่ว่าไม่รู้ไหวหรือเปล่าไง ประมาณนี้ไปก่อนครับทุกคน ตอนนี้มีคนขายตัวสองบ้านนะ ถ้าเกิดเราเจอก็โอเคนะครับ มันจะเจอหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเจอบ้านแรกเราแพ้ เจอบ้านสองเราแพ้ เจอบ้านสามเราชนะ ของนี้มันต้องวัดกันไปมาทุกคน เอาวะ ขอให้เจอสองบ้านนี้เว้ย โอ้โห เจอบ้านนี้ไหวปะเนี่ย เหมือนจะไม่ไหวนะ แต่แบบมันมันมีแววอยู่อะทุกคน เหมือนจะไม่ไหวแต่แต่แต่มีแววนะครับ โอเค ต่อเนื่องฮะ สี่ครั้งแล้วครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อครับ เลือดเลือดแต่อย่าให้อย่าให้ลดจำไว้ทุกคน ไกอาได้ไหม ตัดเลือดได้ไหม อะไรก็ได้ตอนนี้ ขอดีๆสักชิ้นเถอะ สาธุ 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 โอ้โห ตานี้ครบเครื่องเรื่องขยะ เออตานี้แม่ง เอาจริงอ่ะ มันคือผมไม่ได้ซีเรียสหรอกไอเทมไม่ดีอ่ะ แต่ว่ามันแบบมัน มันแบบว่ามันต้องระดมสมองขนาดไหนอ่ะ เข้าใจปะ คือมันมันแบบมัน คือแม่งกลายเป็นว่ามันไปไปไปครบเครื่องเรื่องขยะซะแล้วไง ล่าสุดอ่ะ โอเคประมาณนี้ครับ คิวเลนก็ขาย อันนี้ก็ขายนะ เล่นตัวไหนเล่นไม่ได้ก็ขายไปครับ เพราะว่ามันมันบางทีมันเปลืองเงินเราไง โอ้บ้านนู้นสมุดเขียวบานเลย โอ้โหแต่ละบ้านนี่แม่งดื้อๆทั้งนั้นนะเนี่ย จริงๆ งัด สวย สวย ไป ไปกันต่อ เฮ้ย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 ทีมเราแรงมาก โอ้โหเฮียทีมเราโคตรแรงทุกคน เอาว่ะ ต่อเนื่องห้าครั้งว่ะทุกคน ซื้อฟินิกก่อน นี่ นี่ เวลาเราจะทำเลือดร้อยบางทีมันก็ต้องเตรียมบีทไว้ไว้แก้สถานการณ์นิดนึง เออ ช่วงนี้แม่งผมแบบว่าอยากจะทำเลือดร้อยนะ เวลาเล่นสู้แล้วมันแบบรู้สึกแบบว่ามันเวลามันไหลๆอย่างเงี้ย เราแบบมีความหวังไง ว่าแบบเอ้ย แม่งไหลว่ะ เราไหวปะวะ อืม โอเค อืม นี่ตานี้มีคนเล่น element ด้วยเหรอวะ ชิบหายแล้วโบเคนชิบหายแล้วครับทุกคน เจอโบเคนโอฟว่ะถ้าเขามีตัดเลื่อนที่ผมจบกันฉันรักเธอนะจริงๆ แต่ประเด็นคือเขายังไม่มีนี่ดิครับมันก็จะง่ายหน่อยนะตอนนี้นะครับ เฮ้ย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 ดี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  ดีดีเออสวยโอ้โหตายแล้วถ้าเอามาถ้า เอาซิลไม่แตกนี่ก็เลิกเถอะจริงๆ ถ้าเอาซิลไม่ตายนี่ต้องเลิกเลยนะครับเกมนี้ หมึกสองโอเค ขึ้นเวลลงขวานตัวหนึ่งหรือลงหมึกดีวะ หมึกดีกว่าหมึกแม่งแข็งกว่าเยอะเลยตาเนี้ย หมึกแม่งแข็งแบบคนละเรื่องเลยนะ โอเคประมาณประมาณนี้แหละผมว่าประมาณนี้กำลังแบบว่าพอดีนะครับ พอดีคำเลยอ่ะ เฮ้ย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 อย่าให้เปต้าเป่านะ เออชิปเปต้ามีตัดเลือดด้วยนี่หว่าชิปหายแล้วผม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้อยู่แปลว่าอะไรได้อยู่แปลว่าอะไรทุกคนได้อยู่แปลว่าอะไร โอ้โอ้โหมาดิงัดดิเออสวย มาแล้วครับทุกคนต่อเอ้าต่อเนื่องเจ็ดครั้งไปแล้วว่ะยังไงอะ อย่างนี้เป็นเรื่องเป็นราวนะผมบอกเลย เป็นเรื่องเป็นราวได้เลยนะครับ เรา ของขยะแต่ว่าเราต่อเนื่องได้อะโอ้โหชิปเป่งแล้วไงแถมเราได้ย้อนอีกโอ้ยตายตายตายเหมือนจะต้องเล่นย้อนด้วยดิ เกมเนี้ย เอาไงดีวะลงซีเนียลแทนดีวะฟอเรนติโนเหลือสิบห้าตัวแม่งโลหะไม่น่าจะเจอแล้วนะส่วนตัวผมว่ามันมัน มันยากไปแล้วอะครับทุกคนนะตอนเนี้ย บ้านนี้โบเคนฟอเรนติโนสองดาว อืม ไกอาถ้าเกิดเราจะเล่นยอนแล้วมีไกอาตัดเลือดมี element สองบ้านใช่ปะ มี element สองบ้านแสดงว่าเราเล่นเทลไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะ element มันล้างไง เอ่อได้เคียวเคียวให้ฮายาเตะได้อยู่หรือว่าให้ฟอร์เรนก็ได้เหมือนกัน อืม เกมนี้หนักใจอยู่อ่ะ มีเปต้าจะมีอะไรด้วยวะถ้าเราเล่นฟอร์ซับเราก็สู้ไม่ได้โดนนาคอสเปิดลำอีก จากสถานการณ์ณตอนนี้ จากสถานการณ์ณตอนนี้ทำไมผมรู้สึกว่าการที่เราเล่นแบบ อืม ส่วนตัวผมว่าเราเล่นเป็น ถ้าเราเล่นเป็น bleed อะผมว่าดีกว่าเกมเนี้ยแต่ ผมแบบว่าไม่ไม่ค่อยอยากเล่น bleed เท่าไหร่แต่ว่าจริงๆมันต้องเล่นไงเพราะว่าเกมนี้มันมี element เยอะเห็นไหม เนี่ยมันมี demigod มีไอ้มันไม่ได้มันมีของนาคอสเปิดลำด้วยแล้วก็มี element ด้วยแล้วแบบเราเล่น for sup ระยะยาวมันมันจะแพ้ดีเลือดร้อยผมมันจะแตกอะดิทุกคน คือผมต้องขายวิญญาณให้ bleed ก่อนอะโอ้โหแพ้แน่เลยว่ะรอบเนี้ย โอ้ แม่งเอ้ยรอบนี้แพ้แล้วทุกคนเลือดลงเลือดร้อยผมบ้างกลายเป็นสิ่งที่ผมแบบว่าเข้าไม่ถึงแล้วล่ะตอนเนี้ย จริงๆโอ้โหมาได้แค่นี้ว่ะทุกคนมันเต็มที่แล้วว่ะกับของที่ที่เรามีนะครับมันมันเต็มเต็มที่แล้วจริงๆมัน คือไม่รู้จะแก้ยังไงครับมันจริงๆนะเว้ยมันไม่รู้จะแก้เขายังไงเอาเขาไม่ลงอ่ะ เกมเนี้ย แล้วแม่งมี element สองบ้านด้วยอ่ะแล้วแบบของเราไม่ค่อยดีแบบนี้มันจริงๆมันต้องเล่นมันต้องเล่น bleed ได้แล้วครับจริงๆเนี่ยได้ orb อีกเห็นปะแม่งคือทุกอย่างแม่งส่งให้เราไปเล่น bleed นาคอสเลยเนี่ยตอนเนี้ยอยู่ที่ว่าเราจะไปหรือไม่ไปแค่นั้นเองครับเล่นยอนคู่นาคอสสี่ bleed อะไรแบบนี้มันก็ก็สบายนะน่าจะติด top four แบบว่า easy game แล้วอะ เนี่ยเบอร์ดัมก็ออกอะไรก็ออกนะตัวทีมเราแบบโอ้โหทุกอย่างแม่ง ยังแม่ง bleed ชัดๆอะเกมเนี้ยเอาจริง bleed ตั้งแต่เกิดอะ โดนเปิดตั้งแต่เด็กอะ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถ้าได้แบบนี้ผมว่าเรายอมแพ้อีกสักรอบนึงมันก็ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรนะส่วนตัวผมว่าคิดว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ โอเคประมาณนี้นะดึงยอนดึงยอน โอ้โหจบกันฉันรักเธอละมึงถ้าดึงตัวเนี้ยจบกันฉันรักเธอ แม่งไม่ได้ดึงยอนนะดิ แม่งดึงตัวปี๊ดผมเลยดิครับงานนี้ แพ้อีกแล้วนะ ต่อเนื่องแล้วนะสองครั้งแล้วนะผมแพ้ต่อเนื่องนะ เอ้ยกะจะทำเลือดร้อยแต่ไม่ดูของเลยผมโอ้ยตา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 ย แต่เกมนี้มันยากจริงครับจะทำเลือดร้อยมันต้องมี item ที่แบบค่อนข้างค่อนข้างดีตัวออกต้นเกมค่อนข้างดีครับ แต่ไม่เป็นไรนะตอนนี้ต่อต่อให้ผมเลือดไม่ต้องร้อยแต่ผมก็กลับมาหนึ่งได้แหละจริงๆมันเราเล่นตามตัวที่ออกก็พอแล้วเว้ยการเล่นมันแค่นั้นเลยครับ มันไม่ได้มีอะไรมากมายเลย จริงๆ ทุกอย่างแม่งง่ายดายมากครับ เนี่ยผมใส่ของให้ยอนแล้วเนี่ยอ่ะแค่นี้พอจบ แค่นี้เลยครับทุกคน easy easy ครับ โอเคประมาณนี้นะผมแพ้อีกรอบหนึ่งได้สบายอยู่แล้วนะตอนนี้นะครับผมจะแพ้หรือชนะคือผมแบบได้หมดตอนเนี้ย โอเค สวยงาม สวยงามครับ พอเราเล่นบีดปุ๊บ สถานการณ์เราแม่งกลับมาดีเลยเห็นปะ ดูดิ จากแบบคนที่แพ้รัวๆ จากคนที่แพ้แบบรัวๆอย่างเงี้ยดูดิ easy ปะ จบเลย คือเวลาเล่นเวลาขายวิญญาณให้บีดแล้วทุกอย่างมันง่ายเนี่ย ผมว่าเราก็ควรจะขายวิญญาณให้มันไปนะครับ เอาจริงๆ การที่เราได้หนึ่งผมว่ามันดีกว่าการที่เราแตกอยู่แล้วล่ะ มันอาจจะแบบเอ้ยน่าเบื่อหน่อยแบบเล่นพอมเดิมๆอะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามัน คือมันคือถามว่าไปเล่นเผ่าอื่นไหวไหม มันก็มันไม่ไหวไง เราถึงต้องเล่นบีดนะครับ มันก็ คือมันก็ตายตัวอยู่แล้วว่าเราจะต้องเอาบีดมาแก้นะ เออ ถ้าไม่เล่นบีดมันก็ไม่ไหวอะครับ มันก็ค่อนข้างพูดยากอะ ผมว่าแบบนี้แหละโอเคที่สุดแล้วล่ะ ซื้อมาหลอดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่รู้มีใครเล่นยอนเปล่า ไม่มีคนเล่นยอนด้วย แสดงว่ามาหลอดเราแม่งดีมากนะ ถ้า ถ้าเกิดมันไม่มีใครเล่นยอนเนี่ย แสดงว่า มาหลอดเราแม่งเหมาะในการเล่นมากๆนะครับ โอ้โห ตายแล้วยิงไม่ตายเลยจบกันฉันรักเธอ เมื่อกี้ชนะมารอบนี้แพ้อีกชีวิต อือหือจบกันฉันรักเธอ โอ้ยตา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 ย คือไอ้แพ้ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ แต่แพ้ชนะนี่แม่งโคตรเซ็งครับทุกคน มาหลอดสองโอเค เฮ้ยเกมนี้มาหลอดมาหลอดได้เล่นนะเนี่ย จริงๆ ผมผมดูของผมรู้ละมาหลอดแม่งได้เล่นเลย โอเคครับ อันนี้ฮายาเตะเราขายอยู่แล้ว เราไม่ได้เล่นอยู่แล้วฮายาเตะ โอ้โหจบกันฉันรักเธอ โอเคประมาณนี้ครับ โอเค ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกคน สถานการณ์เราไม่ มันไม่ค่อยดีตรงที่เราเจอ element แล้วมันสู้ไม่ได้นี่แหละ มันต้องเล่นมาหลอดสองดาวครับ ถึงจะสู้ element ได้นะ เนี่ยจบแล้วเนี่ย โอ้โห จบแล้วจริงๆ มาหลอดเราคือแบบ โคตรพ่อโคตรแม่แห่งการแบกอะตาเนี้ย นาคอส เทล โล ได้กบ หกบีท โอเคครับ เล่นแบบนี้นะทุกคน อันนี้ขายเทล เทลผมบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วนะว่าผมจะไม่เล่น เพราะมันมี element สองบ้านเห็นไหม บ้านแรกกับบ้านสี่ซึ่งถ้าเราเล่นไปเนี่ย มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วเว้ย อันนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันสู้ไม่ได้นะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถกลับมาสู้ได้ก็เอ่อนาคอสเปิดลำ มีฟอเรนติโนโบกเป่าใช่ไหม โอเค ข้อดีตอนนี้คือมันไม่มีคนดึงหลังเรา มันจะดีตรงนี้แหละ เราเอามาหลอดยืนนี่ ยืนนี่ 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 ผมว่าประมาณ ประมาณนี้แหละครับ กำลังโอเคนะ กำลังโอเค โหโดนนาคอสลำว่ะ โดนนาคอสลำว่ะทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะเราเตรียมการรับมือไว้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ เราเตรียมการรับมือไว้เป็นอย่างดีแล้วนะโอเคสวยงามต่อจากนี้ผมจะชนะรัวๆเลยนะรอบรอบสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับ น่าจะยาวๆนะแบบนี้ ไอจุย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  ยังไงต่อเนาะ มีคนได้มาด้วยนะครับอันตรายมากๆนะตานี้ หิน demon เหรอ เฮียยอนหิน demon ผมว่าต้องต้องเอาแล้วปะ ต้องเอาแล้วปะวะทุกคนยอนหิน demon จะรออะไรอ่ะใช่ปะ เฮ้ยเฮียแต่จริงๆเรายังใส่ demon ไม่ได้นี่หว่า ใจเย็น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 เออเรายังใส่ demon ไม่ได้เพราะว่าตัวเรามันยังยังไม่พร้อมเฮ้ย แล้วใครเป็นคนบอกอะว่าไม่พร้อม ใครเป็นคนบอกบอกผมทีฮัลโหล หืม มาพลังย้อนสาม demon อยากรู้เหมือนกันแหละใครโหดใครโหดอำมหิต อมฤตอมรัตอมรดอมเลตครับมา ตานี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะอยู่หรือจะไปครับเกมนี้ มาย้อนสาม demon ขอดูความแรงหน่อยนี้ขนาดไหนวะ โอ้โหแรงขนาดที่ว่ายิงไปหมื่นหนึ่งแล้วอะครับผ่านมาสิบวิยังไงยังไงต่อ โอ้โหดูดู damage ยอนทุกคน โอ้โหโอ้โห โอ้ยังไงอะยังไงอะอันนี้ขายนาคอสก่อนเลย โอเคครับไปกันยาวๆครับตานี้ครับ ยอนกดไปสองหมื่นแปดอุ้ยมาหลอดจะสามไอ้เหี้ยเดี๋ยว ล็อกก่อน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 ใจเย็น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  ทุกอย่างอยู่ในความสงบทุกอย่างอยู่ในความสงบทุกอย่างอยู่ในความสงบ ทุกอย่างอยู่ในความสงบทุกคนตอนนี้ ทุกอย่างอยู่ในความสงบครับ ล็อกไว้ก่อนนะผมว่าเกมนี้ผมทำมาหลอดสามดาวได้แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงครับอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง โอเค เจอฟอเรนติโน่อีกแก แต่น่าจะชิลแหละครับเกมนี้ โอ้ my god อุ้ยมาดิสาม demon สาม demon สาม demon ยังไงอะสาม demon เอาดิพลังสามเดเอายังไงยังไง เคียย้อนสาม demon ไม่แตกด้วยไอสัตว์หายหมดแบบนี้ ยังไงต่อครับทุกคน สาม demon พลังที่คุณไม่อาจจะเทียบเทียงได้ เอาไงดีวะผมจะผมจะซื้อมาหลอดสามดาวดีวะทุกคนไม่รู้มาหลอดเหลือกี่ตัวนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ไม่มีใครเล่นยอนอะเราเล่นมาหลอดได้อยู่แล้วนะครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะยังไงกับมาหลอดดีนะตอนนี้ ที่ผมคิดได้คือขายเซฟิล่าแล้วก็เล่นมาหลอดเนี่ยแหละ แล้วก็หาตัวไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่ามาหลอดมันจะสามดาวหรืออะไรแบบนี้นะครับผมว่ามันก็ค่อนข้าง easy easy เกมแล้วนะจังหวะนี้นะครับ โอเค โอ้ my god โดดกลางสวยจัดเลยว่ะทุกคน ปังโอ้ย นี่โดดกลางสวยจริงดอกนี้ไม่ปิ้งย่างเลยจริงๆไม่ปิ้งย่างเลยจริงๆ โอ้โหเรียบร้อยจบการฉันรักเธอไปดิแตกโอ้ my god พลังสามเดย์โคตรของแท้มาหลอดสามหมื่นสองเออ มาหลอดสามหมื่นสองอ่ะย้อนเอ้ยทำไมย้อนเก้าพันวะ damage ย้อนแม่งโคตรน้อยเลยว่ะทุกคน เกิดอะไรขึ้น โอ้ my god ผมว่ามาหลอดสามดาวเกมนี้เราทำได้นะแต่ว่ามันต้องต้องใจร่มๆหน่อยโล โอเคได้เซฟิล่าเดี๋ยวล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวจบรอบนี้เราโลรัวๆเลยครับทุกคนเดี๋ยวอันนี้เอาใส่ buff mage ก่อนอ่าเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาเอาตอนนี้เราไม่มีตัดเลือดใช่ไหมเวลาเราลงไอ ไอไอเบอร์ดัมไปเนี่ยแล้วมันหุบเนี่ยมันจะตี creep ไม่ตายเว้ยทุกคนก็อย่าลืมนะครับรอบเฉพาะรอบยี่สิบนะ เฉพาะรอบยี่สิบรอบผมว่ารอบยี่สิบห้าเนี่ยถ้าเรามีตัดเลือดอะมันตี creep ตายร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ มาหลอดเหลือแปดตัวผมไม่มีใครเล่นมาหลอดเลยนะมีผมเล่นคนเดียวนะเกมนี้ผมว่าผมทำสามดาวมาหลอดได้แบบแบบ easy อ่ะถ้าเก็บเงินสี่สิบถึงนะครับตอนนี้ โอเค สวยงาม ไปกันต่ออุ้ยโอ้โหตายแล้วขี้ใหญ่ ตายแล้วตาจะบอด โอ้โห เซนอยู่ไหนวะฉีอยู่ไหนวะฉีอ่ะฉีอ่ะฉี อาฉีอี้อยู่ไหนเอ่ยนิดนึงนะครับเราขายบั๊กทุกอย่างเลยเพราะว่า เราต้องการที่จะเล่นฉีอยู่แล้วนะครับเกมนี้ ทะลึ่งจัดหาฉีไม่เจอ โอ้โหอันนี้ทะลึ่งจริงครับทุกคนครับผมบอกได้เลยว่าแม่งโคตรทะลึ่งเลยนะ แล้วคือผมหาฉีไม่เจอเฉยเลยเกิดอะไรขึ้นกับผมก่อนตอนนี้ อะไรอะโดนลำโอ้ยอะไรลำลำอะไรไอ้หนู โดดทีเดียวหายเกือบหมดอะลำอะไรก่อนถามแค่นี้แหละ โอ้หมดหมดฝูงครับ ขนาดผมยังไม่มีฉี่นะเนี่ยผมมีฉี่แม่งแบบโคตรพ่อโคตรแม่เก่งเลยนะทุกคน สาม demon หก beast ไม่ต้องใช้ม้าด้วยนะโหดมากจริงๆโหดโหดสุดๆเลยตอนเนี้ย โหดสื่อๆทุกคนต้องพูดคำนี้นะโหดสื่อๆ มันมาหลอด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  โอ้ my god สมุดเขียวใต้เกิดไกอา สมุดเขียวใต้เกิดไกอาเอาไงดีเนาะสมุดเขียวใต้เกิดไกอาสมุดเขียวก็ได้ไกอายอนมันก็เท่านั้นแหละครับมัน ก็ไม่ได้สดจีพี่จ๋าอะไรขนาดนั้นอะมาหลอดโล โลได้เปต้าไม่เล่นโลอุ้ยโลโอ้ fucking fucking niche fucking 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 เอาแบบนี้ไปก่อนครับทุกคนผมผมว่าเราเล่นแบบนี้ไปก่อนดีกว่า อันนี้ขาย ขาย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 แล้วก็ขายโอเค เอ้า ชิบหายแล้วหลับเทลอย่างนี้ยังไงอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยเทลแม่งเกือบแตก เรียบร้อยดิไม่เกือบแล้วแม่งแตกเลยล่ะรอบเนี้ย เอาดิเอาดิเอาดิทุกคนว่าผมไหวไหมไหวหมาไหมทุกคนผมให้ทาย ทุกคนว่าผมไหวหมาไหมหมาหมาหมาแบบ เชี่ยแล้วไง เชี่ยแล้วไงกู จบกันฉันรักเธอ ไม่ไหวม้าว่ะแต่แต่ยื้อเสมอได้อยู่ครับโอเค จริงๆถ้าเกิดเราจะเอาม้าไหวอ่ะมันมีมีมีอยู่วิธีหนึ่งก็คือเรา เล่นเซนส์ยอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ มันก็จะเสียตรงที่ว่าเราเราไม่มีไอ อันนี้ผมขายก่อนนะเพราะว่าผมว่ามันไม่ค่อยดี ถ้าเราเล่นเป็นเซนส์เราจะเสีย damage ของสาม mage ไป damage มาหลอดมันจะไม่แรงแต่เราจะได้เซนส์มาแทนมันถามว่ามันโอเคไหมมันผมว่ามันก็ก็ก็ได้นะครับมัน ผมว่ามันก็ดีระดับหนึ่งอะแต่ว่าปัญหาตอนนี้คือถ้าเราได้ม้ามาคู่กันหรืออะไรแบบนี้มันก็จะถ้าได้ม้าเนี่ยผมจะเล่น เล่นเป็นเซนส์ดีกว่าเพราะว่าเราไม่ได้ combo mage อยู่แล้วไงตอนเนี้ย ซึ่งยังไงเราก็ต้องเล่นมาหลอดอะเพราะเราเจอ demigod ด้วย element demigod นะครับ คือผมต้องหามาหลอดสามดาวไปด้วยในตัวนะตอนนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเอา element ไม่อยู่แล้วมันจะแย่นะเกมนี้โอ้โหโดนเป่าว่ะนาคอสเปิดลำอีก อืมแม่งเฮ้ยนาคอสแม่งลำแรงจริงว่ะแต่ก็เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละผมบอกเลยก็เท่านั้นแหละขอยอรูดทีเดียวพอจริงๆมาดิมาดิเอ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 อมาดิ ยอนผมแม่งถึง เอาง่ายๆยอนถึงมาใจนี่แต่มันก็ยังแบบมันโหดอยู่นะเว้ย อุ้ย เฮีย element แข็งจังวะ แม่งเล่นหลุดเป็นฝูงเลยว่ะทุกคนตัดเลือดเราไม่มีจริงเหรอวะเนี่ยเกมเนี้ย ถ้าได้ตัดเลือดผมเก่งมากเลยนะเว้ยเล่นมาหลอดสามดาวตัดเลือดอะไรเงี้ย ชิบหายแล้วมาหลอด ไม่เจออะไรเลยวะ ไม่เจออะไรเลยครับเกมนี้ เอาเจอหมาฟูอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดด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 โอเคสวยงามพระรามแปดพระรามแปดพระรามเก้าพระรามสิบ นี่ขายขายขาย แพ้ไอ้บ้านนี้ผมว่าผมชนะไม่ได้อะเต็มที่ก็คงเสมอละ โอ้ไม่น่าไหวละอย่างเงี้ย เป็นเรื่องนะครับทุกคนครับตอนนี้ผมผมคิดว่านะผมไม่สามารถชนะบ้านที่มีม้าได้นอกจากว่าผมจะเล่นเซน ซึ่งถ้าเกิดผมจะเล่นเซน ผมต้องขายลิเลียออกด้วยก่อนเลยตอนนี้ตัวแรกนะครับ อืม เอาฉี่เข้าอ่ะประมาณนี้ ใช่ไหมฉี่แทนแล้วก็ อาจจะต้องขายแบบทุกตัวเลยอ่ะทุกตัวเลยตรงเนี้ยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ แล้วตอนเนี้ยผมต้องหาม้าตัวหนึ่งมาแทนวีล่าใช่ไหมมาเล่นคู่มาหลอดเป็นสาม demon แล้วก็เอามันค้ำม้าและให้ยอนแม่งเซนน่ะ ยิงม้าเขาครับเนี่ยม้าบ้านเนี้ยผมเอาแม่งไม่ลงว่ะม้าแม่ง full set เกินนะครับ อืม เกมนี้ผมว่ามันมันมันค่อนข้างยากเลยแหละเพราะว่าผมไม่มีตัดเลือดด้วยนะครับเหมือนจะไหวแหละตอนแรกๆอ่ะแต่ว่าหลังๆเริ่มพอไม่มีตัดเลือดแล้วมันเริ่มแบบว่าฝืดๆนิดนึงอ่ะ เหมือนน้ำมันไม่ได้หยอดนะครับ โอเคได้กล่องทองเหรอตัดเลือดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ถ้าได้ตัดเลือดมันก็จะไหลหน่อยแต่ถ้าไม่ได้มันก็จะแบบมันก็จะแหย่เข้าใจปะ มันจะแหย่ไปเลยครับ อืมได้ทอยมันก็โอเคแหละมันก็มันก็ตรงเป้าหมายที่ผมต้องการแหละทอยอ่ะ อ่ะฉีสองก็โอเค โอเคโอ้โหทุกอย่างแม่งไอ้เชี่ย perfect ไอ้สัตว์ผมบอกเลย perfect โอ้โหไอ้เชี่ยม้าจะสองไอ้นี่จะสองโอ้โหกูต้องรู้สึกยังไงก่อน เกมนี้กูต้องรู้สึกยังไงก่อนดีกว่าเพื่อน ชี้ใหญ่ม้าไปเลยป่ะสร้อยเลือดม้า แบบนี้แล้วกัน ประมาณนี้ ขาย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  โอเค ย้อนสาม demon เอาให้หน่อยเพื่อนเอาให้หน่อยเอาให้หน่อยเอาให้หน่อยยอน โอ้โหยอนแตกเลยเชี่ยเหลือม้ากับเหลือม้ากับไอ้นี่มา ม้าสามเดกับม้าหลอดสามเดมา อืม หายหมดไอสัตว์กูบอกเลย เดี๋ยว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 แตกว่าแตกว่ามาเปิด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  สวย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 เสมอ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 ขอลองเสมอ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  yes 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 เสมอสวยครับทุกคน ตัดเลือดโอ้ยที่กูต้องการนี่เอ้ย ตัดเลือดกูมาแล้วเพื่อน ฟาก หนึ่งนะ เชี่ยตัดเลือดผมมาแล้วทุกคนนี่ดีใจไว้ครับ จริงตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ออกนะเว้ย โอ้โหหามาหลอดไม่เจอเฮ้ยเอ้ยกูจบกันฉันรักเธอปะเนี่ย โอ้โหทุกคนผมผมยังไม่อยากโดนว่ะจริงๆ เกมเนี้ยผมยังไม่อยากโดนเลยว่ะ คือผมไม่รู้ว่าผมแข็งพอหรือเปล่าไงปัญหาตอนเนี้ยแต่ผมว่าผมแข็งแข็งพออยู่นะตอนเนี้ย อุ้ย เชี่ยแตกเลยโดดเออสวย เออสวยงามสวยงามไปต่อนะไปไปไปฉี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 ตันฉีตันฉีตันทีนึง โอ้ฉีแตกว่ะ อืม ยังไงแตกเลยปะจบเลยปะ จบไหมเกมนี้ฉีหกแต้มม้า ม้าสี่สิบแต้มมาหลอดสองดาวหกหกแต้ม เจ็ดแต้มไม่แตกว่ะผมว่าเหลือนิดนึง กะได้ละหมาสองโลอุ้ยหลอดสามแต่โอ้ยเชี่ยแต่เอาแล้วมึงขยับตัวไม่ได้จบกันฉันรักเธอไอสัตว์ดอกนี้แป๊บนึงนะทุกคน เชี่ยตัดเลือดต้องมาหลอดแล้วล่ะตัดเลือดต้องมาหลอดแล้วล่ะเชี่ยเคียวยอน ล็อกคิวโอ้จบกันฉันรักเธอเกมนี้ยอนคู่ฉีมาหลอดสามมาสองใครมาจะเอาเราลงวะบอกผมทีดีตอนนี้ โอ้ my god พลังอะไรกันครับนี่ เนี่ยครับทุกคนของต้นเกมไม่ดีไม่มีความหมายถ้าเกิดคุณขายวิญญาณให้กับเผ่าบีสามเดมอนครับ ยังไงผมว่าผมชนะหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เกมเนี้ย เอาเฮ้ยมาหลอดตาย ไอ้เหี้ยมาหลอดบักไอ้สัตว์เย็ดแม่มาหลอดกูบัก โอ้โหจะจบกันฉันรักเธอไอ้เหี้ยมาหลอดผมทุกคน มาหลอดผมยังไม่โดนเหี้ยเลยแตก เห็นปะ โอ้โหไอ้เหี้ยกูเหลือจะเชื่อไอ้สัตว์เกิดอะไรขึ้นกับกู เฮ้ย ไอ้สัตว์ตัวสามดาวบักของแท้ โอ้โหกูหนักแล้วไอ้สัตว์กูว่าหนักแล้วเกมเกมแม่งหนักจริง โอ้ อะไรอะมาหลอดทำอะไร คือไอ้เชี่ยมาหลอดสามดาวผมอยู่ดีๆล้มไอ้สัตว์กูเหลือจะเชื่อ โอเคครับทุกคนใครมีความคิดเห็นยังไงเกมนี้ช่วยคอมเมนต์กระทืบด่วนๆเลยไอ้เชี่ยมันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นกับตัวสามดาวเกม carano ไอ้สัตว์ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ